คุณพ่อคะไหนบอกว่าจะช่วงนี้จะมีน้ำเต้าหู้มาเพิ่มพลังอยู่ไหนได้หรือยัง
มาแล้วครับพี่มาแล้วครับแหมใจเย็นครับพี่ มาแล้วฮะ
น้ำเต้าหู
น้ำเต้าหู้ค้รับนี่เลยครับ
ดื่มเพิ่ม
เต็มที่เลยครับพี่จัดไปฮะ
หยุด
ครับผม
ไหนน้ำเต้าหู้พี่เห็นมีแต่อาหารคาวแล้วน้ำเต้าหู้อยู่ไหนอ่ะแต่ก็น่าทานทุกจานเลยนะเนี่ย
ฮะ ใจเย็นครับน้ำเต้าหู้นี่มีให้ดื่มแน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนที่จะได้ดื่มน้ำเต้าหู้เนี่ยพี่ต้องชิมออเดิร์ฟเหล่านี้ก่อนจากร้านน้ำเต้าหู้หย่งเหอครับ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ขายน้ำเต้าหู้เนี่ยนะ
ฮะ
แล้วมีออเดิร์ฟมาเสิร์ฟกันขนาดนี้เนี่ยนะตกลงร้านนี้เนี่ยขายอะไรพูดมาดีกว่า
ฮะ มีงงแอบงงนิดนึงผมก็งงเหมือนกันนะฮะถ้างั้นไปที่ร้านน้ำเต้าหู้หย่งเหอกันเลยครับ
葱油饼一份，馅饼2份，油饼加牛肉一份。
เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเสียงจากงานวัดนะคะ แต่นี่เป็นเสียงสั่งออเดอร์อาหารจากหน้าร้านไปยังในครัวของร้านหย่งเหอ ร้านอาหารจีนสไตล์ไต้หวันเขาละค่ะ และอาหารที่เราได้ยินมากที่สุดก็คือ
小笼包3笼，小笼包3笼。
เสี่ยวหลงเปานะคะ ถือว่าเป็นหัวใจของร้านเลยทีเดียว เพราะลูกค้าทุกคนเมื่อเดินเข้ามาในร้านก็จะต้องสั่งเสี่ยวหลงเปาเป็นเมนูแรก เสี่ยวหลงเปาของร้านนี้ถือเป็นต้นตำรับความอร่อยของเสี่ยวหลงเปาในเมืองไทยเลยล่ะค่ะ เพราะพี่สุกัญญาเจ้าของร้านการันตีว่าเป็นเจ้าแรกที่ทำเสี่ยวหลงเปาขายในเมืองไทย แถมยังเปิดให้ลิ้มลองความอร่อยกันมากว่า 14 ปีแล้ว จุดเด่นของเสี่ยวหลงเปาของที่นี่นะคะ จะอยู่ที่แป้งที่บางใสจนมองเห็นน้ำซุปที่ร้อนระอุอยู่ด้านใน แถมเขายังทำกันแบบสดๆ เข่งต่อเข่ง สั่ง1เข่งห่อ8ลูก สั่ง2เข่งก็ห่อ16ลูกค่ะ อย่างนี้เรียกว่าทั้งอร่อยทั้งสดกันเลยล่ะค่ะ ไม่เชื่อต้องไปถามลูกค้าที่มีหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งไทย จีน เกาหลี ญี่ปุ่น ซึ่งบางคนนะคะ ต้องมาทานเสี่ยวหลงเปาที่นี่ทุกครั้งที่มาเมืองไทยค่ะ
We are from Japan, and we are from Kobe, Japan, which is a very famous city for Chinese restaurant. There are many Chinese coming here, but we haven't tasted. This is the first time to taste this kind of soft and juicy. Juicy is the word, and we have never tried, and this is the first time.
Oishi! Very juicy and taste very good. Good. Very oishi.
香港来的，哦，这里很有名嘛，我们朋友常常叫我们到这里来的，很好，比香港的好。 <laughs> 我在这里很多次了，数不定了，数不到多次了，很喜欢泰国啊。
很喜欢来这里。
From Los Angeles. It's very tasty. Yes, it is because there's not many restaurants that will cook the same type of food there.
เสี่ยวหลงเปาที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็นิ่มดีครับ ต้องกินร้อนๆ รู้สึกได้เหมือนน้ำซุปน้ำต้มอ่ะน้ำซุปกระดูกอย่างนั้นน่ะถ้านึกถึงเสี่ยวหลงเปาต้องมากินร้านนี้ร้านเดียว
กลมกล่อมค่ะไม่ต้องอะไรมากเลยทานได้แล้วก็มันไม่แห้งมันมีรสชาติคือบอกไม่ถูกอะมันจะนุ่มหมูข้างในจะนุ่มมาก และที่สำคัญคือราคาค่อนข้างจะถูก
อร่อยครับเสี่ยวหลงเปาที่นี่อร่อยมากเสี่ยวหลงเปาเขาเนี่ยน้ำซุปเขาจะรสชาติดีแล้วก็มีน้ำซุปเยอะ ก็อย่างที่ทานในเซี่ยงไฮ้ก็รสชาติก็ไม่ต่างกัน แต่ว่าเสี่ยวหลงเปาเนี่ยมักจะทานกัน2ถาดทุกครั้ง
ที่นี่มันนิ่มกว่า
นิ่มกว่า
รสชาติมันดีกว่า
น้ำมันไม่เยอะ ทานที่มันไม่กระจาย
คือว่าเสี่ยวหลงเปาเนี่ยมันเป็น character ของมันอยู่แล้วว่าแป้งนี่มันก็ทำยาก และทุกอย่างเนี่ยหมูแล้วก็ juice ของมันจะต้องอยู่ข้างใน ผักรองด้วยเพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยมันติดเข่ง แล้วคนที่จะทำให้อร่อยเนี่ยมันยาก พอรู้ว่าร้านไหนอร่อยก็ต้องมาตามกินกันที่นี่
เห็นลูกค้าชื่นชอบเสี่ยวหลงเปาเป็นชีวิตจิตใจกันแล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเสี่ยวหลงเปากันสักนิดค่ะ เสี่ยวหลงเปาเมื่อตรงตัวเป็นภาษาไทยก็จะหมายถึงขนมที่นึ่งบนเข่งเล็กๆนะคะ มีตำนานของชาวจีนเล่าสืบขานต่อกันมาว่าเสี่ยวหลงเปาถือกำเนิดในชานเมืองเซี่ยงไฮ้เมื่อมีชายคนหนึ่งคิดว่าซาลาเปาที่กินอยู่ทุกวันมันแห้งแล้วก็ฝืดคอ ถ้าซาลาเปานี้มีน้ำซุปอยู่ข้างในด้วยก็คงจะดี เขาจึงลองทำซาลาเปาแบบมีน้ำซุปข้างในมาขายให้กับชาวบ้าน และต่อมาก็ได้กลายเป็นเมนูยอดนิยมอย่างแพร่หลาย จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2190 นะคะ เสี่ยวหลงเปาก็ได้กลายเป็นอาหารชั้นสูงในภัตตาคารจีนของนิวยอร์ก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จักเสี่ยวหลงเปาค่ะ นอกจากเสี่ยวหลงเปาแล้วที่ร้านน้ำเต้าหู้หย่งเหอแห่งนี้นะคะ ก็ยังมีอีกหลายเมนูที่ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อย เช่น ขนมเปี๊ยะไส้ต่างๆ ที่ทำสดๆพร้อมเสิร์ฟตามสั่ง กุยช่ายแผ่นแป้งบางกรอบกรอบ บะหมี่น้ำแดงรสจัดจ้านเข้มข้นทุกคำ และเมนูที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำเต้าหู้ที่เข้มข้นกลมกล่อม ซึ่งที่นี่เขาจะนำเมล็ดถั่วเหลืองที่คัดเอาเม็ดโตๆมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำไปบดในเครื่อง จนได้น้ำถั่วเหลืองบริสุทธิ์ แล้วนำน้ำที่ได้ไปเคี่ยวให้หอมนานกว่า 4 ชั่วโมง จึงกลายเป็นน้ำเต้าหู้พร้อมเสิร์ฟที่มีทั้งร้อนและเย็นให้เลือกตามใจชอบ เห็นภาพความสดใหม่แบบนี้แล้ว ใครที่อยากจะลิ้มลองความสดอร่อยก็ต้องไปที่ร้านน้ำเต้าหู้หย่งเหอ ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีเปิดบริการความอร่อยทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มค่ะ
โอ้โห
ครับผม
ที่แท้ก็คือร้านอาหารต้นตำรับจากไต้หวันนี่เองนะคะโดยเฉพาะเสี่ยวหลงเปาของเขาเนี่ยโอ้โหน่าทานมากคุณพ่อ
มาก
นอกจากนี้พี่พอเห็นไหมอาหารก็เพียบเลยนะ
ฮะ เยอะมากๆเลยน่าทานทุกอย่างเลยนะครับโดยเฉพาะเสี่ยวหลงเปาซึ่ง พี่ก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนี่อย่าบอกนะครับว่านอกจากพิซซ่าแล้วพี่ยังทำเสี่ยวหลงเปาได้ด้วย
ไม่ได้ค่ะ
อ้าว
แต่เป็นเรื่องจิ๊บๆเพราะว่าพี่ไม่ต้องทำพี่เชิญเจ้าของร้านเข้ามาเลยเข้ามาสาธิตมาโชว์กันแบบสดๆตรงนี้เลยดีกว่านะฮะดีไหม
อ๋อ ดีง่ายดีฮะง่ายกว่าเยอะ
ง่ายกว่าค่ะ ขอต้อนรับคุณสุกัญญาสิริฤทัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
โอ้ยเป็นไงเป็นไง
น่าทานมากอาหารน่าทาน
เจ้าของร้านมาเองเลย
เชิญครับ
อ่ะ ต้องถามก่อนนะคะทำไมถึงชื่อร้านว่าน้ำเต้าหู้หย่งเหอ
เมื่อก่อน มาที่สามีมาที่เมืองไทยพอดีสามีเป็นคนไต้หวัน
ค่ะ
ก็มาเมืองไทย เห็นว่าคนไทยชอบกินน้ำเต้าหู้เยอะแล้วก็ขายน้ำเต้าหู้เยอะที่ร้านเต้าหู้นี้ก็ขายอยู่ที่ริมถนนไม่มีที่ร้าน ตั้งไว้ขายลีๆใช่ไหมโอเคแล้วที่ไต้หวันเขามีชื่อน้ำเต้าหู้หย่งเหอ
ครับผม
อ๋อเขามีชื่อนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
น้ำเต้าหู้แปลว่าที่ไต้หวันอ่ะเขากิน24ชั่วโมง
อันนี้ไม่มีสองสีเนี่ยคือยังไงฮะ ขอฟาดสักขวดเลยนะคะคุณสุกัญญา
โอเค ค่ะอันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ถั่วดำนะคะ
อ๋อ
ถั่วดำค่ะ ค่ะที่ถั่วดำนี่ข้างในเป็นสีเขียว
ได้รับอิทธิพลมาจากไต้หวันนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นกินเมืองไทยก็เหมือนอยู่ไต้หวันละ
อ่
ใช่ค่ะ
ไม่ต้อง
าโอ
ใช่
ไปถึงไต้หวันโอ้โห
เค
ใช่ค่ะ
ไหนๆเรียกว่าต้นตำรับอาหารไต้หวันมายืนตรงนี้แล้วให้คุณสุกัญญาโชว์ดีกว่าเนี่ยเสี่ยวหลงเปาโชว์มันสดๆแล้วว่าห่อกันยังไง
ครับ
โอเคเดี๋ยวโชว์ให้ดูค่ะ
นะคะ ค่ะ
เออ มันไม่กลม
พี่พอตรงกลางอย่าบาง
ทำไมไม่กลมเลยนะ
แล้วพี่พอจะจีบยังไงพี่พอเป็นรูปรีขนาดนั้นอะ
ผมก็ ยืดเอาเลยครับพี่พอได้ไหมครับคุณสุญญาครับนี้พอได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ขอลองจีบดูได้ไหมครับว่าจะออกมาสวยงามอย่างนี้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ทำยังไงนะ
ใส่นี่มือดุนจะตรงนี้ค่ะ
มันโอเคครับ
มือใส่ข้างล่าง
ไม่ใช่มาก
โอ้ยพอกับหมูทะลักเลยอะ
ไม่เห็นยากเลยครับพี่ผมก็ปิดเข้าไปอย่างนี้
โอเค
นี่ครับ วางคู่กันเนี่ย แยกไม่ออกว่าอันไหนคุณสุกัญญาทำอันไหนภัทรพลทำ
เราขอหอมมันได้ไหมคุณสุกัญญา
ได้ค่ะได้ค่ะ
ยังไงนะ ไส้อย่าเยอะใช่ไหม
ใส่เยอะ
เสร็จแล้วเริ่มไงนะ นี่ไป จับไป ใช่ไหม
นี่
เอ็นอิง
คนนี้คุณแม่คนนี้คุณแม่สีเรือนนะครับทำได้ทุกอย่าง
เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวสิ
นี่ครับ
อย่าพึ่งสิเดี๋ยวพลาดพี่พออย่าพึ่งสิ เลี้ยวเลี้ยวอาจจะไม่เหมือนเขานะเลี้ยวเลี้ยวไปเรื่อยๆนะยานีทำให้ดีทำให้ดี
นี่ครับพี่วางตรงนี้เลยครับนี่ครับวางตรงนี้เลยฮะ
ทำให้ดี
โอ้โห พี่ครับเหมือนเกี๊ยวไงไม่รู้ฮะ
นี่
จริงๆว่า1-5 นาทีก็พอ
ครับมันยังมีอาหารอย่างอื่นอีกใช่ไหมฮะที่เราต้อง
ใช่ยังมีกุ้ยช่ายค่ะยังมีกุ้ยช่ายโอเค
อ่ะกุ้ยช่ายมา
อันนี้ผมทำได้แน่นอน มันจะยากอะไรครับใช่ไหมครับเราก็แค่ตักนี้ปุ๊บ
ถูก
โปะลงไปตรงกลางอย่างนี้
แล้วไง
แชะเข้าไปเพียงแค่ เอานี้มาทบฝั่งนี้
ใช่ค่ะ
อ้าวเฮ้ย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 เดี๋ยวดิ ใจเย็นใจเย็น นี่ครับตึ๊ดตึ๊ด
ต้องกดแรงๆเลยนะ
ตกลงเลยฮะ
เสี่ยวลงได้แล้วเสิร์ฟเลย
นี่โอ้โห หอมจัง
เวลากินนะก็ต้องเอาตะเกียบนะ
ครับ
จะข้างบนแล้วก็วางวันนี้แล้วก็เปิดตรงนี้ก่อนนะต้องเปิดตรงนี้ก่อนโอเคแล้วก็มีน้ำซุปไหลไป
อ๋อ
ค่ะ เราเวลาต้องดูน้ำซุปก่อนนะคะดูน้ำซุปแล้วก็เปิดตรงนี้เปิดแล้วก็ใส่ขิงซอยกับที่ชิชก
อ๋อ
โอ้โห
จริงว่าไม่เปิดนะคะร้อนมาก
ครับผม หิวกันละสิ
ใช่ทุกท่านชอบบอกว่าช่วงนี้ของเราเนี่ยทำให้นอนไม่หลับจริงๆเพราะดูแล้วหิวแล้วอยากกินอ่ะ
ค่ะอันนี้กุ้ยช่ายก็ต้องหั่น อันนี้เวลาหั่นนะ นี่
อ๋อ
เวลาเปิดออกมา ข้างนอกกรอบๆใช่ไหมข้างนอกกรอบข้างในนิ่มๆอะไร
กุ้ยช่ายนี่ต้องกินมีอะไรซีอิ๊วไหมคะหรือ
มีพริกเผา
ตายแล้วน่าซื้อเลย หอมหอม
คลุกน้ำพริกเผาปุ๊บ
กินเลย
เอาละฮะก่อนที่เราจะจริงจังกับการกินมากไปกว่านี้นะครับเราลาคุณผู้ชมก่อนดีกว่าไหมฮะ
ฮะ
พบกับความ VIP แบบนี้ได้นะครับทุกวันจันทร์ทางบนนายทีวีวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับ VIP สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสุกัญญาขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวทำต่อเลยค่ะเรารอกินอยู่ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ